ถ่ายรูปไปที่ระลึกก็ได้นะ นี่นะ บรรพชาอุปสมบทนาคบวชวัดสว่างอารมณ์ประจำปีนี้ บวชถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ 10 6 รอบ 72 พรรษา โยมจะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องผ้าไตรก็อนุโมทนาบุญตามศรัทธา
ใส่แล้ว ใส่ซองแล้ว
เชิญนะครับ อาจารย์สุวรรณอยู่ไหนครับ อาจารย์สุวรรณ ของแม็กเหรอ อาจารย์สุวรรณ
ถ้าประสงค์ที่จะรับวัตถุมงคลเชิญทางด้านซ้ายมือนะคะ กับเงินกับทองนะคะ 100
เชิญนะครับ โยมจะทำบุญบวชพระก็อนุโมทนาบุญได้นะ ตรงนี้นะครับ อนุโมทนาบุญ ทำบุญเข้าผ้าไตร หยอดใส่ตู้เลยจ้า ทำ 100 รับของฟรี ท่านนี้ก็ 100 รับของฟรีไป บอกกรรมการด้วยนะ จะทำ 100 บาท ปัจจัยก็หยอดใส่ตู้เลยนะครับ ยกผ้าไตรนะ จะยกด้านหน้าเครื่องนี้ก็ได้ หรือจะยกด้านหน้าตรงนี้ก็ได้ ผ้าไตร เกี่ยวกับเรื่องงานบรรพชาอุปสมบทนาคบวชถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ 10 6 รอบ 72 พรรษา นะ ก็ขอเชิญเลยนะครับ โยมก็อนุโมทนาบุญอีก 100 รับของดีไปนะ โยมเข้าผ้าไตร ยกผ้าไตรจบยัง จบผ้าไตรอธิษฐานนะ จบผ้าไตร จบด้านนี้ก็ได้นะ จบผ้าไตร บุญกุศลส่งถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัว อนุโมทนาบุญนะ แตะก็ได้ บางทียกจะหนัก แล้วก็อธิษฐานเอา
ได้ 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 ยังกับพื้นเลยที่ยังไม่น่าเกลียด นั่งยองๆ นั่งน่าเกลียด
ในนามของคุณโกมินนะ 7 ริ้วใช่ป่ะ โกมิน 7 ริ้วเนี่ยอาจารย์บุญมีอาจารย์ประจนนี่ก็รับเรื่องมานะไอติมไอติมไอศครีม ทำบุญก็หยอดใส่ตู้นะทำ 100 ก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะ รับของดี อนุโมทนาบุญตามศรัทธา 20 บาท 50 บาทอนุโมทนาบุญตามศรัทธานะ ก็ ขออนุโมทนากับคณะ ทัวร์สายบุญโดยการนำของหลวงพ่อวัดม่วง
หลวงพ่อวัดม่วง
นะก็ท่านก็นำญาติโยมสายบุญมาวัดสว่างอารมณ์ที่วัดแรกเลย
สวัสดีครับ
ที่วัดสว่างอารมณ์มากราบพระสงฆ์ของหลวงพ่อแป๊ะ ที่จะขอพรพี่น้องประชาชนมาร่วม